สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาพบมาพ้อมาอยู่กับเซียนส่องคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ลงแนวทางเลขลาวให้ FC เรียบร้อยแล้วเนาะ มื้อนี้เป็นวันพุธ เซียนส่องเฮ็ดเลขลาวลงให้แล้วนะคะ ก็จะพา FC นะคะมาตามต่อสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยตัวบัดนี่ เริ่มกันแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ จวดจาดฟาดยาวกันเลยนะคะ เลขออกเมื่อวานนี้ มื้อนี้เฮาอย่ารอช้านะคะ ตามต่อนะคะ กะก่อนอื่นเนาะก็ขอยินดีนะคะสำหรับ FC นะคะ ที่โชคหมานเมื่อวานนี้นะคะ แล้วกะถ้าผู้ใดนะคะพลาดเนาะกะบ่เป็นหยังนะคะ มักเด้ มักเดินทางสายนี้ก็ต้องสู้ต่อคุณพ่อคุณแม่ มาหาแนวทางกันต่อ เซียนส่องก็จะพา FC มาตามคือเก่านี่ล่ะ เปิดคลิปแรกนะคะ เปิดต้นงวดมา เฮามาสรุปกันก่อนเนาะ ว่างวดที่ผ่านมานี่ 16 กรกฎาคม 67 ที่ผ่านมานี่ เมื่อวานนี่ล่ะ มีสำนักใดให้โชคให้หมาน มีแนวทางใดนะคะ ที่เป็นตาน่าตามต่อในงวดที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะคะ เดือนสิงหาสิมาแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ เอ้ย <laughs> เว้าถึงนะคะ เซียนส่องกะโชคอยู่นะคะ ส่วนใหญ่สิเป็นของบุญนำโชคกันละ เพิ่นให้เซียนส่องจัดการติดอันนั้นอันนี้เล็กน้อยๆนะคะ ตามที่ FC ได้เบิ่งตอนเฮาไลฟ์สดกันนั่นละ ไลฟ์สดลุ้นเลขหั้นนะ บุญนำโชคเพิ่นติดเลขวิ่งไว้นะคะ สำหรับเลขวิ่งของคุณเคเนาะกับของพระอาจารย์นะคะ เพิ่นก็เลยได้โชคได้หมานเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าเซียนส่องนี่ไปหนักสำหรับเลขที่เจ้าของมักหั้นละ แล่นหนึ่งไว้นิดนึงอยู่นะคะ แต่ว่าไปหนักใส่ 38 ว่าแม่นสิมางวดนี้คักๆเนาะ โอ้ย ออก 36 วันนี้ บ่เป็นหยัง เซียนส่องยังมีกระสุนอยู่นะคะ และก็สิต้องตามต่อ ถ้าบ่ตามนี่แม่นลอยมาโลด เพราะฉะนั้นต้องตามต่อไปนะคะ คิดว่าน่าจะมีจักงวดหนึ่งนี่ละ ในระยะเวลา 3 เดือนที่เซียนส่องเว้าสู่ฟังนี่ละ มันจะต้องแตกแน่ บ่ 11 กับ 38 83 ต้องมาให้ได้ ถ้าบ่มาปีนี้บ่ได้เด็ดขาดนะ <laughs> ตามมาสองงวดแล้วเนาะ ถือว่าสองงวดนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันว่างวดที่จะถึงนี้จะเป็นจังใดนะคะ นี่ล่ะ คลิปนี้เซียนส่องจะมาสรุปนะคะว่ามีสำนักไหนเข้าบ้างนะคะ นี่อันแรกเลยคุณพ่อคุณแม่ เลขเทวดา โอ้ย สมกับพ่อว่าอยู่นะคะ คุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โทรมาให้แนวทางเซียนส่องแล้วก็พร้อมย้ำว่างวดนี้พ่อมั่นใจนะคะ เลขเทวดานี่ บ่บนกะล่างแตกแน่นอนนะ แตกอีหลี ให้เลขจับคู่มาสี่หางนะคะ สี่คู่ เข้าไปที่ 36 เต็มๆเลยคุณพ่อคุณแม่ นี่ เข้าไปที่ 36 ตรงๆเลยนะคะ น่า เฮ้ย สิโทรหาพ่อมื้อนี้เลยบ่น้อ พ่อสิได้ไป ที่จริงแล้วนะคะ ถึงเซียนส่องโทรไปปานใดก็ซ่าง พ่อเพิ่นค่อนข้างที่จะมีหลายธุรกิจหั้นนะ เพิ่นสิโทรมาบอกเองหั้นแหม คุณพ่อคุณแม่ เฮ็ดจั่งใด เฮาสิโทรไปถามก่อนบ่ ถ้าพ่อได้แล้ว เฮาสิฟ้าวจวดจาดฟาดยาวเลยบ่ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ เดี๋ยวมื้อแลง เดี๋ยวเซียนส่องจะลองโทรหาพ่อเบิ่งก่อนนะคะ ว่าได้มาไปนะคะ สำหรับแนวทางเลขเทวดาเนาะ ตามต่อเลยนะคะ ต่อมากะปู่ซุ่มเงียบนะคะ ฟันโค้งสุดท้าย เลขจับคู่สี่หางนะคะ ปู่บอกอยู่ว่าฝากขอโทษขออภัยหลายๆ มั่นใจแฮงนะคะ ว่าเน้นไปที่ล่างอย่างเดียว มันละลอยขึ้นบนนะคะ นี่ จับตามองดูให้ดีๆ นะคะ เฮาก็จับทางถืกแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าปู่จะบอกว่าล่าง ทางงวดหน้าได้มาสี่โตจั่งซี้ สี่คู่คุณพ่อคุณแม่ ติดบนติดล่างไว้ สิมาบนสิมาล่าง สิมาโตกลับหรือบ่กลับกะ ถือว่าน่าสนใจพอสมควรเนาะ ตามต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาโทรสัมภาษณ์ปู่นะคะ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้นะคะ มื้อนี้มีเลขลาวลงแนวทางลาวของปู่ไปแล้ว เดี๋ยว FC จะงงว่า เอ๊ะ อันใดเป็นไทย อันใดเป็นลาวจั่งซี้นะ เดี๋ยวเซียนส่องจะสัมภาษณ์ปู่ให้มื้ออื่นเด้อจ้ะ นัดกันไว้เลยนะคะ โอ้ นัดกันไว้สองแนวทางแล้ว นัดกับพ่อสุระไว้พร้อม <laughs> พ่อสุระแล้วก็ เว้าถึงพ่อสุระ เว้าถึงผู้เฒ่านำโชค เข้าอีกแล้ว นี่ โค้งสุดท้ายนะคะ พ่อปล่อยเลขล็อกเก้าหางมานะคะ ล็อกเก้าเศียร ของพ่อสิเป็นล็อกเก้าเศียรเนาะ พ่อบอกย้ำเลยนะคะ ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปเช้าวันหวยออกหั้นนะ พ่อบอกว่า เฮ้ย มั่นใจแฮงนะคะ จั่งใดเลขล็อกเก้าเศียร มื้อนี้แตกคักๆ เตรียมอิหยังเกาะ เตรียมเข็ม เตรียมเข็มกับยาแดงกับสำลีไว้โลด คือมันสิแตกหั้นนะ คุณพ่อคุณแม่ แตกอีหลีบัดเนี่ย โอ้ 36 ตรงๆ นะคะ เดี๋ยวเซียนส่องพาโทรสัมภาษณ์พ่อมื้ออื่นนะคะ เว้าถึงแนวทางของพ่อสุระนี่นะคะ ในส่วนรัฐบาลไทยเนาะ บ่ได้แม่นแต่โค้งสุดท้ายดิ ต่องวดนี่ก็สำคัญ นี่เซียนส่องจะบอกให้จับตามองนะคะ สำหรับแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะ เลขรัฐบาลไทยนี่เป็นหยังคือสิพาตามต่องวด เลขวิ่งเด้อค่ะ FC นะคะ เลขวิ่งของผู้เฒ่านำโชคนะคะ รัฐบาลไทยนี่พ่อจะแยกเลย บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียว แล้วก็ชุดกันนี่ งวดที่ผ่านมานี่ พ่อฟัน 3 ไปที่บนเม็ดเดียว มา 3 อีหลีนะคะ มาสองตัวพุ้น เลขมันออก 336 เนาะ แล้วก็ 2 นี่ก็มาล่างอีกนะคะ ชุดกันของพ่อนี่ ตัวเลขชุดกันนี่สามารถไปทั้งบนทั้งล่างได้นะคะ พ่อก็เคยเว้าอยู่เนาะ เอา เดี๋ยวสิพาตาม เกือบแม่นแตกสามตัว เบิ่งดู เซียนส่องลืมเห็น 373 ว่าซั่น ถ้ามันออก 37 นะ บอกคุณพ่อคุณแม่ รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ได้รับทรัพย์อยู่ดอกเพิ่นว่าน่ะ แต่ว่ามันบ่ได้หลาย พ่อเพิ่นเป็นนัก 73 ว่าซั่นแน่ หาแล้วกะ แน่ เลขวิ่งพ่อศรีสะเกษนะคะ ห้างวดแล้วคุณพ่อคุณแม่ นี่เป็นงวดที่ 5 ห้างวดแล้วยังบ่พลาดนะคะ มาบนอีหลีนะคะ เพราะว่าพ่อบอกว่าสูตรของพ่อนี่ส่วนใหญ่มันจะขึ้นบนนะคะ งวดเมื่อวานนี้ 16 กรกฎาคมนะคะ พ่อกะเน้นหนักไปที่ 3 นะคะ ให้วิ่งมา 2 ตัวก็จริง แต่ว่าเน้นหนักไปที่เลข 3 นะคะ 3 ก็มาจริงๆ นะคะ เดี๋ยวถ้ามื้อนี้มีเวลาเซียนส่องจะนำเสนอแนวทางพ่อเลยนะคะ เพราะว่าพ่อส่งมาให้แล้วนะคะ คิดว่าหลังจบคลิปนี้นะคะ เซียนส่องจะเฮ็ดแนวทางพ่อเมืองกาญจน์ลงให้นะคะ เว้าถึงพ่อเมืองกาญจน์เนาะ งวดที่ผ่านมา FC ก็พอจะรู้อยู่นะคะ ก็คือแนวทางของพ่อหลุดไปนะคะ ก็เอาบ่อยู่หั้นนะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะคะ เลขมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มีเอาอยู่เอาบ่อยู่นะคะ แต่ว่าแต่เปอร์เซ็นต์ที่เอาอยู่นี่มันหลายเนาะ ก็ถ้าจะนับปีนี้นะคะ ก็เพิ่งผิดงวดแรกนะคะ สำหรับพ่อเมืองกาญจน์เนาะ FC อยากได้บ่ อยากให้ตามต่อบ่นะคะ รออยู่บ่ ก็คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องเนาะ ถ้าเกิดว่าอิหยังจั่งใดนะคะ ถ้า FC บอกว่า โอ้ย บ่อยากได้แล้วนะ เซียนส่องก็จะบ่ได้นำเสนอนะคะ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ต้องการอิหยัง บ่ต้องการหยังเนาะ คอมเมนต์ได้นะคะ เบิ่งอีก เบิ่งอีก ดับบนพ่อร้อยเอ็ดนะคะ เอาอยู่อีกงวดนะคะ ดับบนพ่อร้อยเอ็ดเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิลองโทรถามพ่อว่าพ่อได้ไปนะคะ 10 คู่นะคะ สี่งวดแล้วนะคะ เอาอยู่สี่งวดติดแล้ว ตั้งแต่มาปล่อยทางช่องเนาะ เอาอยู่มาตลอดนะคะ ก็นี่แหละ พาตามต่อให้นะคะ ดับบนก็เอาอยู่ ดับล่างก็เอาอยู่ดิ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะ เปิดตัวงวดแรกสำหรับดับล่างนะคะ ก็เอาอยู่คือกัน 10 หางนะคะ เลขเขาสิบอกว่าไงล่ะ มันเป็นเลขแค่ห้าโต แต่ว่าพ่อทั้งไปทั้งกลับเลยนะคะ ทั้งตัวตรงตัวกลับมันก็เลยร่วมกันเป็น 10 หางด้วยกันนะคะ เอาอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สำหรับพ่อร้อยเอ็ดเนาะ พ่อเซียนสิรินธรนะคะ เข้าไปที่เลขวิ่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ แนวทางเซียนสิรินธรให้ 0 กับ 2 มานะคะ เข้าไปที่เลข 2 เนาะ กะน่าสนใจอยู่นะคะ สำหรับผู้ใดสิเอาไปเมื่อยไปแล่นเนาะ FC เนาะ นี่เลขสัมผัสค่ะ เลขสัมผัสกะเข้าตัววิ่งนะคะ เข้าไปที่วิ่ง 3 นะคะ นะ เสียดายอยู่นะคะ เว้าถึงเนาะ มันตามหลังนี่ เพิ่นให้หลักฐานเก่ามานี่ หลักฐานเดิมของเลขสัมผัสนะคะ มันมาตามหลังแหมคุณพ่อคุณแม่ หรือเฮาสิเอาสูตร ชุดของเพิ่นปล่อยงวดเมื่อวานนี้มาลงทุนงวดนี้บ่นอ เดี๋ยวเซียนส่องจะโทรหาเพิ่นก่อนนะคะ ว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดเนาะ สำหรับแนวทางเลขสัมผัสนะคะ เว้าถึงเขาเลขวิ่งกะน่าสนใจอยู่นะคะ เพิ่งเปิดตัวงวดแรกนะคะ งวดมื้อวานนี่ละ 16 กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเราตามต่อกันเนาะ นี่คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องบอกแล้ว บอกแล้ว เพิ่นมั่นใจแฮง เพิ่นมั่นใจคักนะคะ นี่ เลขโคตรแม่นนะคะ เซียนส่องเขียน เลขโคตรแม่น บนอย่างเดียวนะคะ ฟันเลขวิ่งมาเม็ดเดียว ฟันไปที่เลข 3 นะคะ จับคู่มาแค่สามหาง 32 36 39 ว่าซั่น เข้าไปที่ 36 เต็มๆ มาบนอีหลีนะคะ สำหรับเลขโคตรแม่นบนนะคะ เกือบแม่นแตกสามโต เบิ่งดูคุณพ่อคุณแม่ ว่าติโต สมคำล่ำลืออีหลีนะคะ แม่นสมคำล่ำลือของเพิ่นอีหลี เอา ไผอยากได้ไวๆนะคะ อยากให้เซียนส่องตามอีกคอมเมนต์มานะคะ รอบ่แนวทางนี้นะคะ บอกให้เซียนส่องฟ้าวตาม อยากให้ตามของใครเร็วๆ FC ต้องคอมเมนต์มาหลายๆ ตามผู้นั้นให้แน่ ตามผู้นี้ให้แน่ คอมเมนต์มาบอกเซียนส่องเลย จะได้รีบตามให้นะคะ รอของไผอยู่ FC รอของไผหลายที่สุดนะคะ เซียนส่องก็จะฟ้าวเอามานำเสนอไวๆเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ นี่แล้วก็ล็อก เลขล็อกล่างอย่างเดียวนะคะ นี่ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ปล่อยออกมาเก้าหาง เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวหั่นละ แต่ว่ามันละขึ้นบนเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็ถือว่าเข้าอยู่ เดี๋ยวให้ FC ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ในงวดที่จะมานี่นะคะ ว่าเพิ่นจะปล่อยตัวใด ลองเลือกเบิ่งคือว่าหั่นละ หามันมาล่าง หามันมาบนเนาะ ดูให้เป็นแนวทางนะคะ นี่ มีอีกไหม โค้งสุดท้ายนะคะ ผู้เฒ่านำโชค บ่แม่นโค้งสุดท้าย สูตรล่างอย่างเดียวนะคะ ของพ่อเซียนสุระ ผู้เฒ่านำโชคเนาะ ที่พ่อเฮ็ดออกมาใหม่นะคะ
เฮ็ดได้วิ่ง 6 นะคะ แต่ว่ามันหั้นขึ้นบน คุณพ่อคุณแม่ อยากได้บ่นะคะ เดี๋ยวเซียนส่อง ถ้าเกิดว่า FC ยังอยากได้อยู่ เดี๋ยวเซียนส่องจะบอกพ่อปล่อยออกมาอีกเนาะ พ่อก็ฝากมาถามอยู่นะคะ มันบ่ไปล่างคือว่าแหม สิอยากได้อยู่บ่นะคะ FC ก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ
โอเคนะคะ นี่มีไผอีก โอ้ งวดนี้เข้าหลายนะคะ เข้าหลาย แต่ส่วนใหญ่จะเข้าไปที่ 36 เนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ 36 เพราะว่างวดเมื่อกี้นะคะ บ่ค่อยมี 2 นะคะ บ่ค่อยมี 1 ละไป มีแต่คุณแค่นี่แหละปล่อย 1 นะ บ่มีไผปล่อย 1 จักคนนะคะ งวดเมื่อกี้นะ มีคุณแค่นี่ปล่อยออกมา บ่คือบ้านคือเมือง บัดเข้าบัดเนี่ย บ่คือหมู่คือพวก แต่ว่าเข้าของเพิ่นอีหลี สมแล้ว สมแล้ว ช่วงนี้ดวงเพิ่นกำลังมานะคะ กะเนาะ มันก็เป็นช่วงเวลานะคะ ของไผของมันเนาะ คือว่าหั่นละ คุณพ่อคุณแม่ มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติ ทุกคนเป็นแบบนั้นหมดนะคะ บ่มีไผสิดวงดีไปตลอด และก็บ่มีผู้ใดสิดวงตกไปตลอดนะคะ มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา มันคือชีวิตนะคะ บู๊ คือเว้าคือแท้ว่าซั่น เอา อีหลีหั้นตั๊ว สำหรับคลิปนี้นะคะ ถือว่ามาสรุปให้ FC ฟัง FC เบิ่งเนาะว่าของผู้ใดนะคะ น่าติดตามในงวดที่จะถึงนี้นะคะ FC ก็พอจะมีในใจแล้ว รอของใครอยู่ อยากให้ตามของใครเร็วๆ คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ จะได้รีบตามให้นะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะ ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะคะ ฝากไปยังผู้ใดนะคะ ที่อยากฝ้าหาย อยากสิวหาย อยากกระหาย อยากหน้าขาว อยากหน้าใส อยากหน้าเด็กลงอีกหลายปีต่อหลายปีนะคะ ติดต่อมาหาเซียนส่อง จักสิเว้าหยังติ ติดต่อมาหาเซียนส่องตามเบอร์ที่ลงข้างล่างนี่ละ พร้อมส่งให้มื้อนี้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นสิว เป็นฝ้า เป็นกระ เป็นจุดด่างดำนะคะ รักษาได้เบิดเลย ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะ คุณน้องคุณหนูนะคะ ที่เป็นวัยรุ่นแล้วสิวฮอร์โมน สิวอิหยังแน่ที่บ่เซาจักเทื่อ ลองเบิ่งโตนี้ เอื้อยแนะนำโตนี้เลยนะคะ แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากได้ อยากให้ลูกผู้งามผู้จบหั้นนะ ซื้อไปให้ลูกใช้ก็ได้นะคะ ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอน แฮงเป็นสิวนี่แฮงแนะนำให้เอาไปใช้เลย สิวหาย รอยดำรอยแดงจากสิวจางลงไวมาก หน้าขาวใสจูนพูนนะคะ ผู้ชายใช้ได้ ผู้หญิงใช้ได้นะคะ ทาแค่กลางคืน อยากงามไวโบกเข้าไปหลายๆ อยากงามช้าใช้ประหยัดแน่นะคะ นี่คือเคล็ดลับ <laughs> จักเป็นหยังติ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ เซียนส่องขอจบไว้แค่นี้เนาะ ฝากไว้นะคะ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ คลิปถัดไปนะคะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวจะจัดทำให้ลงในส่วนเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญจน์เนาะ มาลุ้นกันต่อ มาเอากันใหม่ คุณพ่อคุณแม่ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ